ดูบรรยากาศอีกจังหวัดหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกครับกับการประดับประดาเขาเรียกไฟโคมแขวนต่างๆ ให้ทุกคนเนี่ยออกมาถ่ายรูปกันขึ้นแพลตฟอร์ม Instagram Facebook กันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งนครพิษณุโลกประดับเมืองด้วยแสงไฟต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสครับ ผู้สื่อข่าวครับรายงานนะครับว่าบริเวณสวนกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกผมอยากให้ท่านผู้ชมดูภาพไปพร้อมๆกันนะครับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้พาบุตรหลานมาชมการแสดง ไฟที่ทางเทศบาลนครพิษณุโลกเริ่มตกแต่งเป็นการต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึง โดยการแสดงไฟครับจะมีตั้งแต่ห้วงวันที่ 25 ถึง 31 ธันวาคมนี้ โดยวันที่ 25 เองจะมีกิจกรรมเปิดไฟต้นคริสต์มาสพร้อมการอวยพรจากผู้นำศาสนาคริสต์การแสดงของนักเรียนคริสต์ชนสำหรับปีนี้ครับการตกแต่งไฟยังเน้นสีสันเพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับว่ามาถ่ายรูปเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กันซึ่งไฟสวยมากนะคุณศิวพรถ้าคุณไปถ่ายรูปเนี่ยจะสวยมาก
ค่ะ แน่นอนไม่พลาดแน่นอนนะคะ ทางด้านของดร.เปรมฤดีชามพูนทค่ะนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกได้กล่าวนะคะว่าทางเทศบาลนครพิษณุโลกอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะคะร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีพิธีส่งท้ายปีใหม่วิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธณวัดทุกวัดนะคะในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกและกิจกรรมนับก้าวถอยหลังสู่ปีใหม่ 2566 โดยไฮไลท์ที่สำคัญของงานนี้นะคะเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวชมการจุดพลุเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการค่ะโดยมีจำนวนพลุนะคะที่จุดเฉลิมฉลองในครั้งนี้เนี่ยมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาช่วงกิจกรรมนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ 2566 ก็คือในคืนวันที่ 31 ธันวาคมนะคะจะยาวนานกว่า 25 นาทีโดยทีมงานนะคะที่จัดแสดงพลุนะคะมาจากเทศกาลพลุนานาชาติพัทยา 2022 นะคะพร้อมกันนี้นะคะเทศบาลนครพิษณุโลกก็ได้ตกแต่งไฟประดับเมืองให้สวยงามแล้วก็สว่างไสวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ